ฝึกอ่านคำสะกดแม่กน จอ อา จา จานอ จาน คอ โอ โค โคนอ โคน ปอ อี ปี ปีนอ ปีน กอ แอ แก แกนอ แกน สอ อ สอ สอนอ สอน ปอ อู ปู ปูนอ ปูน ขอ แอ แข แขนอ แขน ปอ อี ปี ปีนอ ปีน จอ อา จา จานอ จาน นอ อ นอ นอนอ นอน ยอ โอ โย โยนอ โยน สอ อ สอ สอนอ สอน ลอ เอ เล เลนอ เลน นอ อู นู นูนอ นูน ดอ โอ โด โดนอ โดน ปอ อ ปอ ปอนอ ปอน ถอ อ ถอ ถอนอ ถอน คอ โอ โค โคนอ โคน หอ โอ โห โหนอ โหน วอ อา วา วานอ วาน ตอ อี ตี ตีนอ ตีน จอ อี จี จีนอ จีน ปอ อู ปู ปูนอ ปูน พอ เอ เพ ดอ อา ดา ดานอ ดาน เพดาน ลอ อา ลา ลานอ ลาน ยอ อา ยา ยานอ ยาน บอ อา บา บานอ บาน มีนา โยน โบ สีแดง มีนา โยน กางเกง สีแสด ชูใจ ดูโบ สีแดง มูนา หา กางเกง สีแสด ไลลา นอน กอด นานา มูนา ดู ไลลา นอน ชูใจ หาจาน ชูใจ ปีน ดู เพดาน